ข้าว ขนมปัง ของโปรดเลยใช่ไหมครับ แต่พอกินทีไรก็กังวลทุกทีว่าน้ำตาลจะพุ่งสูงหรือเปล่า วันนี้เราจะมาเปลี่ยนความเชื่อนั้นกันครับ มาดูกันว่าจะมีความสุขกับคาร์โบไฮเดรตที่ชอบได้ยังไง โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำตาลอีกต่อไป เอาละครับ มาเริ่มกันเลย นี่แหละครับปัญหาคลาสสิกของคนรักสุขภาพเลย ของอร่อยๆที่เรากินกันทุกวัน ดันกลายเป็นสิ่งที่ต้องระวังซะงั้น แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ความจริงก็คือเราไม่จำเป็นต้องตัดของอร่อยเหล่านี้ออกจากชีวิตไปตลอดกาลแค่ต้องรู้จักวิธีที่มันฉลาดขึ้นในการกิน ซึ่งวันนี้ผมมีเคล็ดลับเด็ดๆที่มีวิทยาศาสตร์รองรับมาฝากกันครับ ก่อนจะไปกันต่อนะครับ ต้องย้ำกันก่อนว่าข้อมูลในวันนี้เนี่ยเป็นไปเพื่อการศึกษาเท่านั้น ไม่ได้มาแทนที่คำแนะนำทางการแพทย์นะครับ ถ้าอยากจะปรับเปลี่ยนการกินอาหาร หรือการรักษาอะไรก็ตาม ควรปรึกษาแพทย์ประจำตัวก่อนจะดีที่สุดครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่เทคนิคแรกเลย ซึ่งผมว่าอาจจะเป็นเคล็ดลับที่ทรงพลังที่สุดเลยนะ แต่หลายคนยังไม่รู้จัก นั่นก็คือการใช้ประโยชน์จาก resistant starch หรือถ้าแปลกันตรงๆ ก็คือแป้งทนย่อยนั่นเองครับ คือปกติแล้วแป้งที่เรากินเข้าไปเนี่ย มันจะถูกย่อยสลายเป็นน้ำตาลกลูโคสเร็วมากเลยใช่ไหมครับ น้ำตาลในเลือดก็เลยพุ่งปรี๊ดแต่เจ้า resistant starch นี่มันแตกต่างออกไปครับ มันจะแบบผ่านฉลุยในลำไส้เล็กไปเลย โดยที่ไม่ถูกย่อย แล้วไปเป็นอาหารชั้นเลิศให้กับแบคทีเรียดีๆ ในลำไส้ใหญ่ของเราแทน พอกินเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะสร้างสารที่มีประโยชน์กลับมาให้เรา ช่วยให้ร่างกายตอบสนองต่ออินซูลินได้ดีขึ้น แถมยังช่วยลดการอักเสบได้ดีอีกด้วยนะ สุดยอดเลย แล้วเราจะเพิ่มเจ้า resistant starch ในอาหารได้ยังไง บอกเลยว่าง่ายมากครับ แค่นำอาหารประเภทแป้งอย่างข้าว มันฝรั่ง หรือพาสต้า มาปรุงให้สุก จากนั้นก็เอาไปแช่ตู้เย็นทิ้งไว้สัก 24 ชั่วโมง แล้วพอจะกินก็ค่อยเอามาอุ่นอีกที แค่นี้เองครับ กระบวนการนี้มันจะไปเปลี่ยนโครงสร้างของแป้งบางส่วนทำให้มันย่อยยากขึ้น กลายเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพเมตาบอลิซึมของเราไปเลย นอกจากวิธีนี้นะครับยังมีอาหารที่อุดมไปด้วย resistant starch ตามธรรมชาติให้เลือกทานได้ง่าย ๆ เลย อย่างเช่น พวกถั่วชนิดต่างๆ ถั่วเลนทิลข้าวโอ๊ตแล้วก็ข้าวบาเล่ ลองเพิ่มสิ่งเหล่านี้ในมื้ออาหารกันดูนะครับ เอาละครับ มาต่อกันที่หลักการข้อที่ 2 กันเลย ซึ่งก็คือสิ่งที่กินคู่กับคาร์โบไฮเดรตและลำดับการกิน บอกเลยว่าเรื่องพวกนี้สำคัญอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับ คือพยายามหลีกเลี่ยงการกินคาร์โบไฮเดรตแบบเดียวๆ หรือที่เขาเรียกว่า naked carbs เพราะมันจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเราพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆเลยครับ ลองดูที่สไลด์นี้นะครับ จะเห็นภาพชัดเจนเลย การกินข้าวเปล่าๆเนี่ยจะทำให้น้ำตาลพุ่งสูง แต่ถ้าเรากินข้าวคู่กับโปรตีนหรือไขมันดี อย่างเช่น ข้าวกับถั่ว หรือมันฝรั่งราดน้ำมันมะกอก การตอบสนองของน้ำตาลในเลือดจะค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็ต่ำกว่ามากเลยครับ เพราะว่าโปรตีนกับไขมันเนี่ยมันจะไปช่วยชะลอการย่อย และการดูดซึมน้ำตาลนั่นเอง และนี่คือเทคนิคที่ง่ายแต่ทรงพลังมากครับ นั่นก็คือลำดับการกิน แค่เปลี่ยนมากินผักกับโปรตีนก่อน แล้วค่อยตามด้วยคาร์โบไฮเดรตเป็นอย่างสุดท้าย ก็สามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างมหาศาลเลย เพราะมันช่วยชะลอการปล่อยน้ำตาลกลูโคสเข้าสู่ลำไส้ทำให้ร่างกายดูดซึมได้ช้าลงครับ แล้วที่น่าสนใจมากๆเลยนะ มีงานวิจัยในผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่ 2 เขาพบว่าการกินโปรตีนและผักก่อนคาร์โบไฮเดรตสามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดที่พุ่งสูงหลังมื้ออาหาร ลงได้ถึง 40%เลยทีเดียวครับ โอ้โห เป็นการเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ ที่ให้ผลลัพธ์มหาศาลจริง ๆ มาถึงข้อที่ 3 กันครับ ไม่ใช่ว่าคาร์โบไฮเดรตทุกชนิดจะเหมือนกันนะครับ ชนิดและกระบวนการแปรรูปของมันเนี่ยสร้างความแตกต่างอย่างมากต่อร่างกายของเราเลย ผมชอบการเปรียบเทียบนี่มากเลยครับ ลองนึกภาพเรากำลังก่อกองไฟดูนะ คาร์โบไฮเดรตที่ผ่านการแปรรูปสูงๆ อย่างแป้งขัดขาวหรือซีเรียลเนี่ย ก็เหมือนเชื้อไฟครับ ที่มันลุกโชนอย่างรวดเร็ว แล้วก็มอดดับไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน ในทางกลับกัน คาร์โบไฮเดรตที่ไม่ผ่านการขัดสีอย่างข้าวโอ๊ตเต็มเมล็ด หรือธัญพืชโฮลเกรน ก็เปรียบเสมือนท่อนซุงที่ให้พลังงานอย่างช้าๆ และสม่ำเสมอทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดคงที่กว่าเยอะเลย ดังนั้นข้อสรุปของหัวข้อนี้ก็คือ ให้ความสำคัญกับคาร์โบไฮเดรตที่มีไฟเบอร์สูงๆ และผ่านการแปรรูปน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้กราฟน้ำตาลในเลือดของเรามันราบรื่นและสวยงามครับ เทคนิคที่ 4 คือการเคลื่อนไหวร่างกายครับ แต่ไม่ใช่แค่การออกกำลังกายธรรมดานะครับ แต่เป็นเรื่องของจังหวะเวลาที่จะทำให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดต่างหาก แค่ 10 นาทีครับ ใช่แล้วฟังไม่ผิดครับ แค่เดินเบาๆ เพียง 10 นาทีทันทีหลังมื้ออาหาร ก็สามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างมีนัยสำคัญเลย แล้วทำไมมันถึงได้ผลล่ะ ก็เพราะว่าการเดินเนี่ยมันไปกระตุ้นกล้ามเนื้อน่องที่ชื่อว่าโซเลยัสครับ ซึ่งเปรียบเสมือนโรงไฟฟ้าเมตาบอลิซึมของร่างกายเราเลย กล้ามเนื้อมัดนี้มีความสามารถพิเศษในการดึงน้ำตาลกลูโคสจากกระแสเลือด ไปใช้เป็นพลังงานได้แบบรวดเร็วและต่อเนื่องเลยครับ และแล้วก็มาถึงเทคนิคสุดท้ายกันแล้วนะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับนาฬิกาชีวภาพตามธรรมชาติของร่างกายเรานี่เอง คือร่างกายของเราเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่าจังหวะเซอร์คาเดียน หรือนาฬิกาชีวภาพ ซึ่งมันส่งผลต่อการทำงานของฮอร์โมนต่างๆ รวมถึงอินซูลินด้วยครับ ในช่วงเย็นแล้วก็กลางคืนเนี่ยความไวต่ออินซูลินของร่างกายเราจะลดลงตามธรรมชาติทำให้เราจัดการกับน้ำตาลได้ไม่ดีเท่ากับตอนกลางวันนั่นเอง ดังนั้นกฎง่ายๆที่เอาไปใช้ได้เลยก็คือ พยายามกินมื้อสุดท้ายของวันให้เสร็จสิ้นอย่างน้อย 3 ชั่วโมงก่อนเข้านอนครับ เพื่อให้มันสอดคล้องกับจังหวะตามธรรมชาติของร่างกาย แล้วก็จะช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดตอนเช้าของเราดีขึ้นด้วย มาทบทวน 5 เทคนิคพิชิตน้ำตาลกันเร็วๆนะครับ 1. เพิ่ม resistant starch โดยการปรุงสุก แช่เย็น อุ่นใหม่ 2. จับคู่แป้งกับโปรตีนไขมัน แล้วก็กินแป้งเป็นอย่างสุดท้ายครับ 3. เลือกแป้งแบบท่อนซุงที่ไม่ขัดสี 4. ขยับร่างกายโดยการเดิน 10 นาทีหลังอาหาร และ 5. กินมื้อเย็นให้ถูกเวลาอย่างน้อย 3 ชั่วโมงก่อนนอนครับ หวังว่าเคล็ดลับเหล่านี้จะเป็นประโยชน์นะครับ โปรดจำไว้ว่าเราสามารถควบคุมการกินแป้งได้ อย่าปล่อยให้แป้งมาควบคุมชีวิตและสุขภาพของเราครับ ด้วยเทคนิคง่ายๆ เหล่านี้ เราก็สามารถมีความสุขกับอาหารที่ชอบไปพร้อมๆกับการมีสุขภาพที่ดีได้ หากชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์และกดติดตาม subscribe ช่องของเราด้วยนะ